สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องยันยันข่าวชอบกดไลค์ใช่กดแชร์รักกันแน่ๆกดแชร์แชร์กดนานๆกดยันๆกดเยอะๆนะคะ เรามาเข้าสู่ช่วงพักเบรกเล่าข่าวจากภาพกันหน่อยค่ะ รับรองเลยว่าวันนี้มีอะไรน่าสนใจมากโดยเฉพาะข่าวแรกภาพแรกน่าสนใจจริงๆค่ะ เป็นไงคะเป็นจะไดพ่องหลอนหรือเปล่าหลอนหรือเปล่าบอกให้รู้เลยว่ามีแซ่บๆอีกเยอะหลอนใช่ไหมล่ะโอ้โห เดี๋ยวนี้ไอ้ไหลเล่นผีหลอกทุกวันมันจำใจต้องเล่นมุกตลกไปเพราะว่า ไอ้โซลาร์เซลล์ของมันไอ้ตัวเก็บไฟเก็บแบตนี่มันเสื่อมมากแล้วขึ้นไลฟ์สักแค่ครึ่งชั่วโมงยังไม่ทันไรมันก็ไฟดับทุกทีก็เลยต้องเล่นมุกนี้ผีมาทุกวันค่ะ แล้วบอกเลยนะคะที่มันเล่นมุกหลอนเพราะตัวมันเองน่าจะกลัวผีค่ะ ตัวมันเองน่าจะกลัวผีก็เลยทำผีหลอกซะเลยถ้าผีเข้ามาเห็นมันผีอาจจะกลัวแล้วก็อุ๊ยตายแล้วทำไมไอ้นี่มันหลอนกว่ากูอีกวะเนี่ยกูไม่เอาดีกว่าไม่ไปหลอกมันดีกว่ามันน่าจะเป็น น้ำยอกเอาน้ำบ่งนะคะ ถึงแม้จะได้มุกใหม่มุกหลอกผีเนี่ยนะคะไอ้ไหลก็ยังไม่ลืมมุกเดิมค่ะมุกโทรศัพท์ เดิมๆทุกครั้งไม่มีการเปลี่ยนอะไรเลยวนเวียนอยู่แค่นี้แล้วก็เล่าเรื่องไปแล้วก็บอกว่ากูมีข้อมูลเต็มหน้าตักเต็มคาราเบลแชทมีนะแต่ไม่มีใครเคยได้เห็น เอฟ ซี ส่งของให้ไอ้ไหลพอเห็นลังปุ๊บโอ้โหไอ้ไหลดีใจเนื้อเต้นโอ้ย คืนนี้จัดเต็มคาราเบลคืนนี้จัดเต็มคาราเบลช้าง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 น้องเคยเห็นช้างหรือเปล่าโอ้โหเดี๋ยวรีบเปิดกล่องพอเปิดกล่องปุ๊บ ช้างใช่ไหม ช้างใช่หรือเปล่า ไม่ไม่ใช่ช้างค่ะหอยหอยตัวเบ้อเริ่มเรียกว่าพอเห็นเป็นหอยเนี่ยตอนแรกก็ผิดหวังนิดหน่อยแต่พอนึกขึ้นมาได้อุ๊ยห่างหอยมานานไอ้หลายไม่ใช่ห่างหายมานานห่างหอยมานานคิดถึงจินทานบ้านนาโอ้โห หอยตัวใหญ่ขนาดนั้นไอ้หลายดีอกดีใจ หอยกระจีรี่ก็ไม่ค่อยจะได้เห็นนี่โอ้โหหอยตัวเบ้อเริ่ม ต้องจัดเต็มจัดเต็ม งานนี้วัวไอ้ไหลพอเห็นปุ๊บวัวกับหมูไอ้ไหลพอเห็นว่ามีคนส่งหอยมาให้ไอ้ไหลโอ้โหทุกคนดีอกดีใจคืนนี้กูรอดคืนนี้กูรอดกูไม่โดนเซิง ค่ะเรายังวนเวียนก็สิบกันอยู่ที่ช่องของไอ้ไหลนะคะความชั่วร้ายความเลวทรามของมัน วันนี้ไอ้ไหลสิบคลิปแล้วค่ะ เดี๋ยวนี้ทำวันละสิบคลิปสิบคลิปสิบคลิปนะคะซอยคลิปกันยิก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 เรียกว่าถ้าวัวตัวไหนติดใจการเซิงของไอ้ไหลเนี่ยอาจจะมีการค้อนคลิปเลยนะโอ้โหมึงเซิงคลิปที่ยิบกว่าเซิงกูอีก ดิฉันเห็นที่ไรอดไม่ได้ที่จะแซวเพราะว่าเขาเคยด่าว่าอียานมันไม่มีงานทำมันต้องมาทำคลิปมันไม่มีอาชีพลงคลิปวันนึงไม่ไม่รู้เท่าไหร่เท่าไหร่เท่าไหร่สองช่องลงเข้าไปมึงช่องเดียวมึงลงไปสิบคลิปนี่เดี๋ยวนี้ไม่เลวไม่ต่างอะไรกับไอ้ขาหมูแล้วนะเฮ้ย เห็นคอมเมนต์นี้ไหมคะมาจากไลฟ์สดของนิรนามมี เอฟ ซี พตคนหนึ่งไปเม้นนำว่า ช่องไหนที่ไปเยี่ยมชัย จะกดยกเลิกติดตาม พวกนี้เขาใช้วิธีนี้กดดันคนกันค่ะเห็นไหมคะเริ่มมีแล้วเดี๋ยวจะมีคนพูดว่าถ้าใครไปเยี่ยมจะยกเลิกติดตามเหมือนตอนสมัยที่อีต่ายโดนถ้าช่องไหนถ่ายคลิปติดหนังหน้าอีต่ายแล้วก็เขาจะยกเลิกติดตาม ใช้วิธี เอฟ ซี พตเป็นคนที่มีจิตใจคับแคบ ใช้วิธีกดดันอย่างนี้ อย่าลืมนะว่าวันนี้อีเถิดก็ส่งแอดมิน เอา กระเช้าไปเยี่ยมแล้ว เดี๋ยวไปดูภาพกันตอนท้ายนะคะมีข่าวนี้มาให้ดูด้วยแต่นี่แหละค่ะเริ่มมี เอฟ ซี ไปคอมเมนต์ตามนู้นตามนี้ใครไปเยี่ยมกูเลิกติดตามกูจะไม่ติดตาม นั่นคือเป็นการกดดัน ให้ ทุกคน ไม่ไปสนใจไม่ไปให้กำลังใจ แอดชัยแล้วก็สาวมนนะคะ ดิฉันขอพูดเรื่องแชทนี้ชัดๆอีกทีหนึ่ง ในความเห็นของดิฉันเนี่ย ความผิดพลาดในการ จะขายบ้านสีชมพูมันมีอยู่จุดเดียวคือชัยได้เคยไปลั่นคำเอาไว้แล้วแต่ถามว่าจริงๆถ้าเขาเดือดร้อนจริงๆเขาควรของที่ เอฟ ซี ให้เขาเขาก็ควรจะ ควรจะเป็นเจ้าของและสามารถที่จะตัดสินใจว่าจะทำอะไรกับตรงนั้นได้นะคะแต่ความพลาดของอัจชัยอยู่ที่ เคยไปลั่นคำอันนี้ไว้ถ้าจะเปลี่ยนใจจะเปลี่ยนคำน่าจะบอกกับ เอฟ ซี แล้วก็บอกกับชัยพลว่าผมขออนุญาตขายผมเดือดร้อนจริงๆตอนนี้ ถ้าบอกก่อนแล้วเนี่ยนะคะพูดตรงๆเนี่ย ดิฉันว่าไอ้พวยกับอีเถิดก็ไม่กล้าอะไรหรอกค่ะ ไม่กล้าจะขัดขวางเพราะของของเขาถ้าจะไปขัดขวางก็คนก็จะได้เห็นสันดานว่าอยากได้ของของคนอื่นหรืออย่างไรตรงนี้เป็นจุดที่ชัยพลาดมากนะคะ ก็ต้องไปคุยไปแก้เนื้อแก้ตัวกันเองแต่ดิฉันมองว่าตอนนี้เป็นขบวนการที่ จะทำให้ชัยกับสาวมนเนี่ยถูก เอฟ ซี ทอดทิ้ง โดยให้ เอฟ ซี มองว่าเป็นคนหลอกลวงเป็นลูกอีช่างขอเป็นคนไม่รักษาคำพูด ทั้งนี้และทั้งนั้นเป็นเพราะว่า เอฟ ซี ของไอ้พวยเริ่มต่อว่าไอ้พวยในเรื่องความไม่มีน้ำใจต่อแอดชัย พวกนั้นก็เลยโต้ตอบเอาด้วยวิธีการนี้คือไฟเขียวให้ทุกคนรุมด่าได้ว่าได้ ไลน์นี้ของไอ้ชิดเห็นได้ชัดเจนค่ะ ดูแคปชั่นให้ดีๆ แล้วก็ตลอดเวลาที่พูดก็พยายามพูดอธิบายว่า เราไม่ได้ไม่มีน้ำใจคือโกรธ เอฟ ซี ที่ เอฟ ซี มาต่อว่าว่าไม่มีน้ำใจทำไมไม่ไปเยี่ยมเราก็ส่งใจให้แต่ถ้าไปเยี่ยมจะไม่ได้งานถ้าส่งใจให้ตรงนี้งานก็ได้ แล้วก็พูดทำนองว่าถึงถ้าเราไปเยี่ยมเขาก็ต้องทำบอลลูนอยู่ดีเขาไม่ใช่ว่าเยี่ยมแล้วจะหายคือพูดแบบต้องเรียกว่าส้นตีนกระทืบดิน ถ้าดูแคปชั่นเนี่ยนะคะจะเห็นเลยว่า เหมือนกับด่าแอดชัย เหมือนกับด่าแอดชัยว่าเป็นคนไม่จริงใจไม่มีน้ำใจให้อาหารหมาดีกว่า นั่นก็คือเป็นการไฟเขียวให้เห็นได้ชัดโดยเฉพาะไอ้พวยทำงานอยู่ข้างๆทำไปพูดแทรกไปตลอดเวลา พูดให้คนตำหนิ เอฟ ซี ของเอ่อชัยกับมน ว่าไปคอยแปลงสารไปคอยนั่นคอยนี่ก็คือพูดให้ เอฟ ซี ของพอตอ เกลียด เอฟ ซี ของ ชัยกับสาวมน ให้เกียรติชัยกับสาวมนว่าเป็นคนเป็นต้นเหตุที่ทำให้ไอ้พวยถูกคนวิพากษ์วิจารณ์ไปในทางที่ไม่ดี ใครจะวิพากษ์วิจารณ์มันไปในทางที่ดีได้คะในเมื่อมันเป็นคนไม่ดีนี่หว่า แต่ชิดเนี่ยออกตัวแรงมากที่จะเป็นอย่างนี้ทุกครั้งเวลาพูดพูดเหมือนดูดีแต่แคปชั่นจะบ่งบอกว่าเรื่องที่ชิดจะสื่อจริงๆแล้วคืออะไร ไอ้หัวข้อที่ว่าให้ใจกับคนไม่รู้ค่าให้อาหารหมายังดีกว่า ใครคือคนที่ไม่รู้ค่าที่คุณไปให้ใจหมายถึงชัยหรือเปล่าเขาได้ออกมาพูดอะไรอะไรสักคำไหมมันก็มีแค่โพสต์นั้นที่เป็นประเด็นกันแต่อย่าลืมว่าคนเริ่มเปิดประเด็นคือไอ้พวย ถ้ามีปัญหามีอะไรคาใจกับชัยแล้วพูดกันในฐานะที่คุณเป็นพี่เป็นน้องเป็นเพื่อนกันติดต่อด้วยกันได้ทำไมไม่พูดกันเอามาพูดในไลฟ์สดไอ้ชิดนี่ก็เหมือนกัน จะยิ่งทำให้คนด่าชัยมากขึ้นเพราะทุกคนก็จะเดาว่าหมายถึงชัย ไม่มีความจริงใจที่จะให้กับไอ้พวย จะเป็นใครไปได้ล่ะตอนนี้ประเด็นมันอยู่ที่ไหนดราม่ามันอยู่ที่ชัยกับสาวมน และไอ้ชิดก็เอาออกมาทำประเด็นทุกทีไอ้ชิดเนี่ยเป็นตัวชูประเด็นกี่ครั้งมาแล้วคะ ตั้งแต่เรื่องไอ้ซองห้าพันอะไรพวกนั้นน่ะ ห้าพันห้าสองเรื่องนั้นเรื่องนี้สารพัดที่จะเอายกออกมาพูดแล้วก็นำล่องให้รู้ว่า ไอ้พวยกับอีเถิกยืมปากไอ้ชิดออกมาพูด ค่ะและไอ้จ่าจอมดูดก็เอากับเขาด้วยเหมือนกัน ลืมนึกไปว่าแต่ก่อนตอนอยู่ด้วยกันเป็นเพื่อนเป็นพี่เป็นน้อง ถ้อยทีถ้อยอาศัยกัน ไปดูดคลิปไอ้ช่างตั้มมาว่าคนในหมู่บ้านก็พูดเองว่าอย่างนู้นอย่างนี้อย่างนู้นหลอกลวงขอเงิน เอฟ ซี มาเอามาสร้างบ้านสร้างเท่านั้นเท่านี้แล้วไปโกหก สารพัดที่จะถล่มใส่ ชัยกับสาวมน โดยลืมนึกถึงวันคืนชื่นสุขกัน นี่เดี๋ยวต้องไปดูว่า ตัวช่างพงพูดถึงเรื่องนี้ไหม ถ้าพูดถึงก็ ต้องบอกเลยว่ามันเป็นการเป็นกระบวนการที่พยายามจะเชือด ชัยกับสาวมนเชือดความน่าเชื่อถือเพราะว่าไอ้พวยกับอีเถิกโดน เอฟ ซี ต่อว่ามากเรื่องไม่มีน้ำใจ นี่มาจากภาพเอ่อช่องชุมชนของสาวมนนะคะ คอมเมนต์แทบทุกอันจะบอกว่าดีใจจังเลยที่เห็นสาวมนโพสต์อะไรดีๆแบบนี้ เหมือนกับว่าคือสาวมนก็ยังอยู่ยังเคารพนับถืออีเถิก สาวมนเขาไม่มีทางที่จะโพสต์เป็นอย่างอื่นได้หรอกค่ะมันเป็นไฟบังคับ ต้องโพสต์แล้วก็ต้องชื่นชม ทำอย่างอื่นไม่ได้เลย แต่นี่คือวิธีเถิกๆทางหนึ่งเปิดไฟเขียวให้ทุกคนด่าช่องชัยกับช่องสาวมน เปิดเผยว่าเป็นลูกอีช่างขอคดโกงไม่ซื่อสัตย์ไม่รักษาคำพูด แต่อีกทางหนึ่งก็ส่งแอดมินไปมอบกระเช้าให้ ว่าเห็นไหมฉันมีน้ำใจนะฉันเป็นคนดีนะพวกเธอจะมาว่าฉันไม่มีน้ำใจไม่ได้จริงๆพวกคุณไม่ต้องทำอะไรถึงขนาดนี้ก็ได้พอรู้ ว่าเออเนี่ยเขาเข้าโรงพยาบาลนะใครอะไรอย่างนี้ พวกคุณก็แค่ทำคลิปขึ้นไลฟ์แล้วก็บอกเออเป็นห่วงนะเดี๋ยวถ้ามีเวลาแล้วก็จะไป ดูแลไปอะไรกัน ถ้าพูดแค่นั้นโดยไม่ได้ไปพูดพาดพิงถึงบ้านสีชมพูไปพูดพาดพิงถึงว่าโอ้ฉันไม่รู้นะฉันไม่ได้ใช้งานหนักนะก็ไม่บอกฉันเองมันจะไม่มีอะไรอย่างนี้ค่ะนี่มันเห็นกระบวนการคือ หน้าเนื้อใจเสือ ให้คนเอาของไป ว่าเยี่ยมเยียนแต่ลับหลังก็เปิดไฟเขียวให้เขาถล่ม เรียกว่าอีกเถิกเนี่ยเลือดเย็นค่ะ